สวัสดีเพื่อนๆตอนแม่ตอนครับไปป๋าเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปิดใหม่ครับร้านเพื่อนผมเองครับนี่ครับ เนื้อตุ๋นรสเลิศครับราคาตามนี้เลยเพื่อนๆทุกคนมาครับวันนี้นี่ครับมาขวายน้อยครับเกือบหมดครับผมโอ้โหแต่ยังดีได้กินครับเนื้อเน้นๆเลยครับสายเนื้อต้องมาครับวันนี้สั่งเส้นเล็กรวมเนื้อครับ มีอย่างใส่เข้ามาให้หมด <laughs> ที่เป็นเนื้อใส่มาให้หมดนี่เอ็นแก้วก็มีครับหันก็เด้งๆเลยเอ็นแก้วเห็นก็ไส้วัวครับผมนี่ทีเด็ดเลยนะไส้วัวนี่ไส้วัวตุ๋นครับมา แล้วก็มีตับครับนี่ม้ามเครื่องในเนื้อสดมีทุกอย่างลูกจิ้นครับผมนี่น้ำซุปตักให้ดูครับน้ำซุปก็ไล่น้ำซุปก็ไล่ มาเด้อมาเด้อมาเด้อกินก๋วยเตี๋ยวมาตอนด้วยกันครับนี่มันบายปลายแล้วครับยีบายมาตอนแล้วครับนี่ครับนี่เส้นเล็กจูนเข้าปากเลยบอกโทรพิเศษหกสิบบาทจัดไปวันนี้บอกช่างอ้นครับพิเศษเลยเพื่อนนี่เห็นก็ครับ ไส้วัวตุ๋นครับเน้นๆป้าดโทขอบอกล้ำแต่นะเพื่อนๆมากินกันได้ครับร้านเปิดใหม่ครับผมนี่ เนื้อสด ไส้เนื้อเปื่อยเนื้อตุ๋นเครื่องในมีทุกอย่างลูกจิ้น ล้ำแต่นะขอบอกดูครับเส้นหมดแล้วครับแต่จีนยังไม่หมดครับเนื้อตุ๋นเห็นก็เอ็นโอ้โหเนื้อเยอะไล่ๆนี่เห็นก็เครื่องในครับขอบกระด้งก็มีเห็นไหมครับทุกคน หลังจากที่เขากินเส้นหมดเขาก็มากินเนื้อตุ๋นต่อครับนี่เอ็นครับเอ็นตุ๋นครับโอ้โหละลายในปากสุดยอดเหมาะ เอ็นแล้วก็ตบท้ายด้วยลูกจิ้นครับ <laughs> ทีเด็ดสุดท้ายต้องกินลูกจิ้นนะครับมาหู้เป็นหยังครับมากินกันได้ครับเนื้อตุ๋นครับผมร้านก๋วยเตี๋ยวครับตรงข้ามสนามกีฬาบ้านพี่ชัยครับหม่อนคีรีชัยครับผมนี่ครับร้านเปิดอยู่ตรงนี้เลยครับสวัสดีครับผม